สวัสดีครับ สวัสดี มาอยู่กับบ่าวต๊ะคำตากล้าคือเก่าครับ อยู่ไฮ่อยู่นา บ่ได้ออกมาไฮ่มานาโดนละ ฮกขนาดพุ้นนะ โอ้ ฮกคัก ออกเบิ่งงัวเบิ่งควายครับ เป็นหยัง หืม ตัวนี้น่าจะมีลูกครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ได้กินน้องงัวแล้ว หืม ตัวนั้นก็มีลูกครับ ตัวนั้น แม่พู้น แม่ข้างทางพุ้นนะครับ ตัวนี้ละก็มีลูกคือกัน ออกมาเล่นไฮ่ ออกมาเล่นอยู่ไฮ่อยู่นา บ่าวต๊ะก็บ่ได้ออกมาโดนละ มันของบ่าวต๊ะก็บ่ได้มาเฮ็ดจักเทื่อ จนฮกนะ จักฮกบ่ฮกนะ เอ้า ผู้ใดเอาดินมาลงบาดนี่ แสดงว่าแม่เพิ่นเอาดินลงครับ ป่ามันบ่าวต๊ะ ฮกขนาดครับ ฮกอื้อหือเลย ตรงนี้เฮ็ดเฮือนครับ ยับลงมา ตัวนั้นจะเอาไว้พอได้อยู่ได้เซาซะก่อนครับ นี่ ตัวนี้เราจะได้เอามาเฮ็ดเฮือนครับ ตัวนี้ จะได้เฮ็ดเฮือน เฮ็ดยับลงมาจากหนทางแหน่จักหน่อย เพราะมันใกล้หนทางโพดครับตัวนั้น เราก็เลยยับลงมาหม่องนี้ สิหม่องเฮ็ดเฮือนอยู่ใกล้ๆหนทางก็ดีครับ ปลอดภัย โอ้ย อีต้นมันเด้ มันก็งามอยู่ครับ แต่บ่ได้มาเฮ็ดเอา บ่ได้มาออกมาไฮ่มานาโดนแล้ว มันเลยหญ้าขึ้นก็เลยฮกซะ ต้นทุเรียนต้นนี้ก็เบิ่งไปเบิ่งมาคือจะบ่รอดครับ นี่ โครงการของบ่าวต๊ะนี่ว่าจะขุดหม่องนี้ครับ จะขุดหม่องนี้ ขุดสระตัวนี้ไว้จะเลี้ยงปลาครับ จะขุดลงเลิกจัก 3 เมตร ยับออกไปอีก พู้น ขุดมันออกก่อนครับ ขุดมันออกแล้วก็จะขุดสระไว้จะเลี้ยงปลาดุกครับ เลี้ยงปลาดุกแหน่ เลี้ยงปลา พอได้อยู่ได้กินครับ อะไร เอางัวมากินกะแปนมาแหน่จักหน่อยครับ แปนดีอยู่ บ่มีงัวกะฮกคือเก่า <laughs> ต้นมะเขียบ โอ้ บ่ได้หดน้ำ บ่ได้หดน้ำเด้นี่ อ่ะ เราเลยหดน้ำกันครับ หดน้ำต้นบักเขียบก่อน มันจะบ่ได้กิน ปลูกหยังไว้ก็ปลูกพอได้ไว้ พอได้อยู่ได้กินครับ นี่ก็ต้นบักไฟ ต้นบักยม ปลูกไว้ซุอย่างครับ บ่มีอยู่มีกินมาไปขอเขาเจ้า เดี๋ยวมันจะยากครับ ใครแต่ผู้อื่นมาขอเฮา ก็ผู้อื่นมาขอเฮา ใครแน่อยู่ มานอนนาก็ไคแน่ครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีแผงโซลาร์เซลล์ครับ เทิงหลังคา แผงโซลาร์เซลล์ คุณป้าเพิ่นซื้อให้ผู้ละโต ค่าเครื่องปั่นไฟครับ เครื่องปั่นไฟของบ่าวต๊ะที่เฮ็ดเฮือนให้คุณป้าพิษเนาะ เพิ่นก็เลยซื้อให้ ว่าเพิ่นว่าเพิ่นจะเอาเงินให้ บาดนี้ก็เลยว่าบ่เอา เพิ่นก็เลยซื้อไอ้อันนี้ให้ ซื้อแผงโซลาร์เซลล์ชุดนอนนาให้ครับ 8,000 ชุดนี้ถือว่าคุ้มครับ นอนอยู่ไฮ่อยู่นาก็ดีครับ เพราะไฟฟ้ายังบ่เข้ามา นี่ เดี๋ยวหดต้นเขียบกัน เริ่มเหี่ยวแล้ว บ่ได้มา ออกมานาก็โดน แต่บ่าวต๊ะถ่ายคลิปไอ้บักแตงโมให้เบิ่งครับ แต่พุ้นล่ะก็บ่ได้มาเลย หดอันนี้ไปนำ โอ้ ป่าคือหกแท้ ป่ามันคือสิเป็นป่าอันนั้นแหละบัด ป่าไอ้ยิงหนูล่ะครับ จักหน่อยนี่ มันย่างยิงหนู หกๆ จังซี้ ยามมื้อคืน อะไร มึงห้ามลอยหลังนะเว้ย เดี๋ยวบ่าวต๊ะจะพาพี่น้องไปเบิ่งไอ้บักโมเป็นจั่งใด เพราะมื้อเช้านี่ได้ยิน เพราะว่ามื้อเช้านี่ แม่บ่าวต๊ะเพิ่นมาสมดอก มาสมดอกบักโมซอยไอ้ยายกัน บัดนี้เดี๋ยวบ่าวต๊ะจะไปเบิ่งว่า มันงามบ่ เป็นจั่งใด เดี๋ยวบ่าวต๊ะคำตากล้าจะพาไปเบิ่งครับผม ไปกันเลย ฮอดสวนบักโมเป็นที่เรียบร้อย งามขนาดโม อีกจักหน่อยก็ได้เก็บแล้วล่ะ อดเอา <laughs> นั่งเล่น โอ้ มีบักโม่น้อยพร้อม บักโม่น้อยเพิ่นเด็ดออกมาไว้ถ้านึ่งมั้ง นึ่งใส่ปลา แดงยังนี่ <laughs> แดงเลยจะพากินกับข้าวเอ้ย <laughs> ไป พาย่างเลาะเล่นลงไปเฮือนไอ้คุณป้าพิษครับ ย่างไปเรื่อยๆ พาลงเบิ่งปลาพร้อม ปลาเพิ่นขายจะเบิดยัง โอ้ ดอกโม่ออกหลายคักแล้ว มื้ออื่นเช้าก็จะอันนั้นอีก มื้ออื่นเช้าเพิ่นก็จะสมดอกอีกครับ นะ บักโม่น้อย บักโม่น้อยก็เด็ดถิ่มบักหลายเลยช่วงนี้ นะ เด็ดหมากแรกครับ หมากแรกเฮาจะเด็ดถิ่มบักโม่นี่ บักโม่น้อยเฮาจะเด็ดถิ่ม เด็ดถิ่ม นี่ คือจั่งซี้ เห็นบ่ครับนี่ ป่งออกมาเนี่ยก็จะเด็ดถิ่มคือเก่านี่ เด็ดถิ่ม เฮาจะเอาช่วงหมากที่สอง เครือหนึ่งอาจจะมีอยู่หมากหนึ่งหรือสองหมากเท่านั้นครับ เฮาบ่มีหลายหมาก เพราะว่าถ้าเอาไว้หลายหมากมันจะหมากน้อย มันจะบ่ใหญ่ เพราะบ่าวต๊ะเคยเอ็ดบักโม่มาเทื่อหนึ่ง กะเขายายการเพิ่นมา เพิ่นก็เลยมาชวนเอ็ดบักโม่ครับ เอ็ดรอบหนึ่งก็ได้กำไรดีครับ บักโม่ก็ถือว่ากำไรดี นะครับ ก็บ่ได้ใส่มาใส่ดอก แต่ว่าเบิ่งนี่แหละครับ พาพี่น้องมาย่างเลาะเบิ่ง เบิ่งแตงโม พาย่างไปทางใต้ครับ นั่นคุณป้าพุ้นแหละ ไป พี่น้องพาลงมาเฮือนคุณป้าครับ โอ้ จากรถเรือผู้ใดเนี่ยคือหลายเลย คุณป้าเพิ่นเสียหญ้า ครับ บรรยากาศ ครับ คุณป้าเพิ่นไง อุ้ย พิลึก จนแหย่ จนแหย่กันครับคุณ อุ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ แตกสวดๆ อยู่ โอ้ย อยากครับ ถางหญ้าเล่น ย่างติงคิงแน่บ่ได้ ได้ยินเสียงคนมา บลุบลุบลุบ จนดำ เริ่มใหญ่ขึ้นมาแหน่หน่อยละ รุ่น 4 นิ้วนะครับ จักปลานิล จักปลาตะเพียนครับ หลายปลาหยังแน่ หลายชนิดปลาอยู่นี่ จนดำครับพี่น้อง เลี้ยงไว้ถ้ากินพร้อม ไว้ถ้าขายพร้อม กินผักบุ้ง โอ้ โอ้ นี่ครับ พาพี่น้องเบิ่งปลาแล้วก็มาทางเก่าครับ บาดนี้ แทงน้ำของคุณป้าก็ขึ้นเรียบร้อย เฮ็ดหยังเรียบร้อย ก็ทุกคู่ทุกคนก็เริ่มจะแยกย้ายกันไปเฮ็ดงานทางอื่นครับ ส่วนบ่าวตุ้ยเพิ่นก็จะลงไปปูกระเบื้องอยู่เฮือนครับ บาดนี้ บ่าวตาก็จะบ่ได้ไปไสครับ ถ้าเกี่ยวข้าว เพราะว่าอีกจักหน่อยอีก 3-4 มื้อ อีก 3-4 มื้อจะได้เกี่ยวข้าวครับ ข้าวแก่คักแล้ว นกก็เริ่มมากินข้าวจะเบิดแล้วนะครับ สวนดอกไม้ของคุณป้าอีกหม่องหนึ่ง ช่วงนี้ก็แห้งแล้งแหน่หน่อย พากันมาปลูกกับคุณป้าครับ นะ เหี่ยวคัก น้ำบ่มีหมด มันสิเฮ็ดสวนดอกไม้ครับหม่องนี้ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นสวนดอกไม้ นี่ ทางนี้ปลูกดอกไม้วังสิมา วังอันฝนเจอันเซาตกนี่ครับ จนได้ดำเอา คือดำเอาขึ้นหน้าเลย สุดยอด อยากห่างๆ แหน่หน่อย บ่ฮู้ว่าเกิดขึ้นมาก็จะเป็นพุ่มบ่ เป็นอุ้มบ่ หรือเป็นจั่งใด จะถ้ารอชมกันไปเรื่อยๆ ครับผม ทางนี้เป็นบ่อปลาดุก ที่บ่าวต๊ะได้ถ่ายให้พี่น้องได้รับชมกันไปเรื่อยๆ นี่ โอ้ แหลว มากินหยังแหละ ต้นมะพร้าวน้ำหอมครับ ปลูกไว้ข้างคูสระ เอาหมากแก่นมาปลูกครับ เอามาแต่ไอ้เฮือน เพราะอยู่เฮือนมีอยู่ไอ้สองต้นครับ สองต้นใหญ่ พอปลูกไว้แต่ดนแล้วก็ ปลูกไว้แต่ดนก็มีหมากแก่ เฮาก็มาชำ มาชำไว้ เฮาก็มาปลูกครับ นี่ อีกตัวนี้ก็เป็นบ่อปลา ไอ้ปลาเข็งใหญ่ครับ ปลาหมอ ปลาเข็งละ เปียงน้ำลงมา เขาก็จะได้เกี่ยวแล้ว เอา สิพาพี่น้องข้ามเบิ่งเขาทางพุ้นครับ หาย่างเลาะไฮ่เลาะนาครับ โอ้ ปาล์มคือเป็นหมากวะ ช่วงนี้ปาล์มก็ราคาดีครับ 7 บาท ปาล์มก็ได้ ราคา 7 บาทก็ถือว่าผู้ใดได้ปาล์ม ผู้ใดมีปาล์มก็ถือว่าดีครับ ผู้ใดมีปาล์มก็ได้ ยางก็ค่อนข้างราคาก็จะดีคือกัน เพราะว่าบ่าวต๊ะขายมื้อวานนี่เนาะ บ่าวต๊ะขายมื้อวานนี่ มันก็ราคา 26 บาท 50 ครับพี่น้อง ก็ดีเด้ ก็ถือว่าดี ก็ไคกว่าเฮานอนอยู่ซื่อ นั่งเล่นอยู่ซื่อ เพราะว่าเฮามีสวนยาง เฮาก็พอได้เฮ็ดเวียก เฮาก็ได้พอได้ค่าไอ้ข้าวคั่วผงชูรสอยู่ นี่ ข้าวงามๆ ครับ นี่ โอ้ย อีกจักหน่อยนะครับนี่ เดี๋ยวจังอยู่ได้เกี่ยว ทางนี้เป็นหมากโมอีกชุดหนึ่งครับ หมากโมชุดตัวนี้ปลูกนำหลัง ซุมเขียวๆ จะปลูกก่อนครับ นี่ ซุมนี้ปลูกนำหลัง ก็ถือว่างามเด้นี่ ปลูกนำหลังนี่ ขึ้นไวขนาด อ้าว เครื่องปั่นไฟที่มันเอาขึ้นเมือล่ะ นี่แทงน้ำของคุณป้า พามาเบิ่งใกล้ๆ ครับ พากันติดตั้งเอง เฮ็ดเองเบิดซุอย่าง โอ้ ทางพี้เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วตัวนี้ จั่งใดจะได้ขนข้าวสีตัวซั่นน่ะ นี่ได้สีข้าว ให้พี่น้องย่างเบิ่งข้าวครับ ย่างเบิ่งเลาะไฮ่เลาะนา โอ้ ต้นทุเรียนก็เริ่มใหญ่แล้ว หม่องใดต้นมะขามตาย หม่องใดต้นมะขามตายเพิ่นก็ปลูกอันนี้ครับ เพิ่นก็หาต้นทุเรียนมาแซม หาต้นทุเรียนมาแซมไว้ ก็คักอยู่เด้ ใหญ่ขึ้นมาก็จะหอมไปเบิดนาแหละครับ อยู่นี่นะ ผักสะแงงนา พุ้น ใส่แกงหน่อไม้พี่น้อง แซ่บๆ โอ้ จักสุกบ่สุกจนกรอบครับ คนเขาไง ได้จักสอบเนาะ ยายการปีนี้ พากันเกี่ยวข้าว มาตัวนี้คือมามัดซะนะ อื่นมันคือมัดเบิดแล้ว ไอ้ทางนี้ยังบ่มัด ทางนี้จะเป็นข้าวของบ่าวต๊ะครับ ทางนี้ นี่เหลืองๆ ทางนี้จะเป็นนาดำครับ ของยายการจะเป็นนาหว่าน โอ้ เหลืองไปเบิดทีบโลดบัดนี้ ดูได้ ทางพุ้นก็จะกรอบแล้วพุ้น จะได้มาเกี่ยวข้าวแล้วบัดนี้ โอ้ ทางหนูก็พอทางหนูครับพุ้นน่ะ โอ้ย ทางหนูแล้วนี่จะได้มาใส่บ่วง ใส่บ่วงใส่แห้วไว้ พอได้อยู่ได้กินอยู่บ่ครับ หนูอยู่นา นะ โอ้ ตัวนี้จะเป็นตะกร้าครับ ตะกร้า เวลาเฮาเอาบ่เบิด มันก็คือข้าวหว่านล่ะ ถ้าเฮาบ่เบิดก็ได้ ก็จะขึ้นไปจั่งซี้นะครับ ตัวซุมนี้บ่าวต๊ะจะเกี่ยวไปให้ไก่ครับ ตัวซุมนี้ เพราะว่าจะไปเกี่ยวไปให้ไก่ แม่เพิ่นว่าเกี่ยวไปให้ไก่โลดว่าซั่น เลยจะเกี่ยวไปให้ไก่ครับ ไปบัดนี้ เดี๋ยวบ่าวต๊ะจะพาย่างขึ้นไปพู้น ขึ้นไปเถียงพู้นละ พาพี่น้องย่างเลาะ เมื่อยคักแล้ว <laughs> ไปครับ ไปหาพ้อกันอยู่เถียงพู้นละเนาะ ไป นี่ครับ เดี๋ยวมาฮอดเถียงเป็นที่เรียบร้อย นี่ละ ทางเข้าไปนาก็จะประมาณนี้ครับ ดอกไม้ ตะไคร้นี่โคตรหลายครับ โอ้ย เมื่อย นะครับ ออกมาให้นอน ออกมาไฮ่มานาก็สิประมาณนี้เนาะ โอ้ย เมื่อยแฮง บ่ได้ออกไปไสจักเทื่อครับ ก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ เริ่มจะย่างบ่หวาดบ่ไหวแล้ว โอ้ย ยังเก็บบักโม่ขายบ่ โอ้ย ไปหาเด็ดแต่บักโม่น้อยถิ่ม จ้ะ คือว่าสมดอก สมดอกแล้วล่ะบ่
ยัง หาก็ส้มมื้อเดียว
ส้มฮอดไสล่ะ
ส้มเบิดสวนนี่ล่ะ
บ่ส้มฮอดไสแล้ว คือว่าแม่คือว่าจะมาส้มไอ้ดอกสมเสา
เอาก็มาแล้วดิ
บ่
ก็ส้มแล้ว แล้วก็เหมือ ก็มาอีก มันก็บานไปอีก
มื้ออื่นไอ้ นี่ครับ บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นา อ่ะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวต๊ะคำตากล้าฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวจะได้เข้าเมือแล้วครับ ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม